ผมเองเนี่ยนะครับที่เรื่องเล่าให้ฟังผมมาชนะมาต้องชนะมาแล้วนะครับสมัยก่อนผมเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมากนะครับเห็นหน้าตาแบบนี้แต่สูบบุหรี่เนี่ยเยอะมากนะครับสูบบุหรีนะร่ตลอดเนะี่ยเป็นวิทยากรมา20ปีก็สูบมะแอบสูบบรรยายเสร็จก็แต่ผมไม่เคยสูบบุหรี่ให้ใครเห็นนะผมเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่ให้ให้สมาชิกหรือนะคนภายนอกนะครับเห็นสมัยก่อนเนี่ยผมต้องเข้าบริษัทเนี่ย เข้าไปบริษัทไปบรรยงปัญญาไปให้ความรู้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ผมนี่ก็แอบแอบสูบบุหรีร่ฮะแอบเวลาผมจะสูบบุหรี่เนี่ยผมเดินจากออฟฟิศเนี่ยนะครับเดินจากที่บริษัทเนี่ยผมเดินไปประมาณสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรไปซุ่มแถวๆนั้นมันมีแบบเบื้องบ้างอะไรก็ไปสูบตรงนั้นเออน่ะสูบกันมาจะบอกให้ก็ได้ผมไปแอบสูบกับอาจารย์เนี่ยที่ปรึกษาผมเนี่ยอาจารย์เทชินเนี่ยสองคนพอเสร็จบรรยางก็ไป เรียกว่าสูบกันจนโบตันเนี่ยนะครับซื้อโบตันไปด้วยนะเพราะว่าเวลาสูบบุหรี่กลิ่นปากมันจะออกไงเวลาเราเข้ามากินปากมันจะออกใช่ไหมมันก็กินมันออกอะเราก็ต้องอะไรครับซื้อไอริโซลีนซื้อโบตันอม,มกันจนปากดําเวลาแลบลิ้นมาเนี่ยปากเนี่ยดาเลยฮนะจนลูกศิษย์ลูกหาถามอาจารย์ทำไมปากดําอะเอาไม่รู้เหรอที่ปากดําเนี่ยขุมโจรปากดํามึงรู้ไหมเนี่ยถ้าปากดำเนี่ยเป็นคนหนังเหนียวข้าไม่ตาย รู้หรือเปล่านี่คือจันคนหนังเหนียวลิ้นดําลิ้นดํามันฆ่าไม่ตนะก็ไปเรื่อยที่ไหนได้นะครับกินโบตันจนลิ้นดําอะก็สูงกันมานานนะเกิดยี่สิบปีอะไรว่าอย่างนั้นทีนี้เราก็อย่างที่บอกอะ่ะคิดได้เมื่อไหร่ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเลิกได้เมื่อไหร่นะครับคุณจะหยุดมันเมื่อไหร่คุณจะหยุดทาความดีได้เมื่อไหร่ไม่สําคัญสาคัญที่คุณคิดได้เมื่อไหร่ การคิดได้เนี่ยมันก็ต้องมีการมองเห็นการมีสติสมาธิแล้วก็ปัญญาด้วยไม่ใช่เราเอาแต่ตัวกูของกูกูชอบแบบนี้กูจะทําแบบนี้กูไม่สนใจราค่ายลมไม่คิดถึงผู้ส่วนส่วนรวมความผิดของเราเนี่ยนะครับถ้าเราผิดเพียงผู้เดียวเนี่ยนะครับก็อาจจะอภัยกันให้ได้ถ้ากิดผิดต่อต่อตัวเราเนี่ยนะครับคนเดียวเนี่ยก็อาจจะภยัยได้ครับแต่ถ้าเราผิดต่อสังคมผิดของส่วนรวม อันนี้ก็ต้องให้สังคมเขาเป็นคนตัดสินใจงั้นในฐานะผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นวิยากรณนะ์ก็รู้สึกว่ายัางไงกลิ่นก็ต้องมีอย่าง้อยติดทรงติดเสื้อพอเข้าไปเนี่ยบางทีมันคนมันก็ช่วงนั้นช่วงช่วงก่อนนู้นนะหลายๆปีมก็ไม่มีการรณนงคลงถูกไหมฮะก็ไม่ได้รณนงคลงอะไร <laughs> เอตอตอนหลังมันเริ่มรณน้นลงแล้วรณนงคลงให้คนเกลียดคนสูบบุหรีล่ละ พอเราไปคุยไปเคยอะไรคนก็จะเดินหนีนู่นนี่นั่นนี่นั่นเนี่ยคือคือเราดูกับกิริยาเขาเราก็รู้แล้วเออไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่เนเจอร์ไม่ใช่เนเจอร์ของวิทยากรผู้บรรยายให้ความรู้แล้วเป็นผู้บรรยายเรื่องของสุขภาพอนามัย,ยกินแล้วสุขภาพดีปลอดดีกินอาหารเสริมตัวนี้แล้วมันปลอดดีนู่นนี่ทําให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสารอะไรต่างๆกัวคาร์บอนไดออกไซด์นู่นนี่ต่างๆพยายามอย่าเข้าไปใกลยอย่าเข้าไปสูบอย่าเข้าไปเซฟนะ พูดไปพูดไปมันเหมือนโกหกตัวเองนะครับการพูดไปแล้วโกหกตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับไปหลอกตัวเองเมื่อหลอกตัวเองเรารู้สึกจิตใจมันจะไปทําให้อะไรแล้วแต่ถ้าเราทําแล้วมันเหมือนหลอกตัวเองเนี่ยนะครับมันจะไปไปติดใจเราเนี่ยมันไม่ไม่สะเทือนไม่สะเทียนมันไม่แบบมีเขาเรียกว่าตื่นเต้นสดชื่นตื่นเต้นและเบิกบานมันเหมือนเราโกหกตัวเองเราโกหกคนเนี่ยจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเชื่อไหมฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย แล้วก็จึงบอกว่าการโกรหกคนเนี่ยโกหกได้บางครั้งครับแต่ไม่สามารถโกหกคนได้ตลอดเวลาสุดท้ายคนก็จับได้ลูกศิษย์ลูกหามันก็เดินไปสมาชิกก็เดินไปจานทำไรอะ่ะกําลังแบบพ่นกันอยู่เลยเอย <c oughs> เอาจานสูบุรี่เลยเหรอเราจะบอกไม่ก็ไม่ได้เพราะหลักฐานมันขามือนิ้วเนี่ยคาบจนอะไรครับคาบจนเหลืองเลยว่าง <c oughs> <c oughs> แล้วสูบุรีเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้สูบก,กันเป็นซอง ซื้อทีบางทีสองสามตัวห้าตัวก็อย่างที่เราไปฟังที่สะเทือนใจก็ไอ้แปะเนี่ยแหละแต่ก่อนสูบบุหรี่ไม่ได้สูบคือคือเหมือนกับจะเลิก,ลกแต่ไม่เลิกเลิกแต่ไม่เลิกเลิกมากี่ครั้งก็เลิกไม่ได้คือแบบมันอยู่ในสังคมอยู่ในกวนพอเครียดกระดุดเครียดกระดุดไปเค้าอ้างไงพอไปอยู่แบบคนเดียวปเปล่าเปลียวคิดน,น,นู่นคิดนี่เครียดอ้าง,ง่ยมันไม่มีสมองสมองไม่แล่นก็นเป็นเค้าอ,อ้างทั้งหมดพยายามที่จะทําทุกอย่างแล้วกินยาเคี้ยวหมากฝรั่งหมากฝรั่งอะไรแล้วก็ไม่เลิกเลิกไม่ได้เคี้ยวหมาหมกฝ สิ่งที่จะเรือนใจที่สุดเนี่ยคือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมก็ไปซื้อบุหรี่ข้างบ้านจะมีคนจีนอยู่คน